สวัสดีครับ พบกันเช่นเคยนะครับ ช่องหนุ่มเมืองชล Channel นะครับ เดี๋ยวเราพาไปดู ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ เดี๋ยวเราพาเข้าไปดูยำแซ่บๆกันนะครับ เจ๊กำลังยุ่งนะครับ
นี่ยำทะเลยำทะเล
เดี๋ยวเรามาดูยำแซ่บๆกันเลย ลูกค้าเยอะเหมือนเดิมนะครับ วันนี้
แล้วยำ
นี่ลูกค้าน้อยลงแล้วนะครับ ค่อยมีเวลามาถ่าย อันนี้ยำอะไรครับเจ๊
ยำทะเลใส่น้ำปลาร้าค่ะ
ยำทะเลใส่น้ำปลาร้านะ60 บาท นี่มาดูกัน ยำแซ่บๆเหมือนเดิมนะ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่ดูน้ำยำแซ่บๆเป็นไง นี่โดนปลาร้าเข้าไป คนถ่ายน้ำลายไหลครับ นี่ดูยำทะเลใส่น้ำปลาร้าแซ่บๆ60 บาทนะกล้องตามเจ๊ไม่ทันเลยไปนู่นอีกแล้ว
เนี่ยค่ะ
นี่60 บาทนะ เดี๋ยวเรามาดูเมนูต่อไป ยำปูม้านะครับ80 บาทเมนูนี้
ได้แล้วค่ะ ได้แล้วนะคะ
เชฟเปิ้ลนี่ทำเร็วมากนะครับ กล้องนี่ตามไม่ค่อยทันนะครับ
ได้จิตนะคะเชิญด้านนู้นเลยค่ะ
นี่นะยำปูม้ายำปูม้า80 บาทนะครับ
มีหอมเจียวหนึ่งนะคะ
นี่มะนาวสดๆเลยนะครับ ผ่านไปผ่านมาอย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ อย่าลืมนะกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ให้ด้วยนะครับ นี่นะ น้ำยำปูม้านะครับ
พี่เขาเพิ่มอะไรนะ
ปูม้าทะเล
มาม่าทะเล
นี่80 บาทคุ้มครับคุ้ม
ตัวใหญ่ให้3ตัวเล็กให้4นะคะปูมา
ตัวใหญ่ให้3 ตัวนะตัวเล็กให้4 ตัว80 บาทนะครับ รับประกันความแซ่บเหมือนเดิมนะครับ
ต่อด้วยยำหอยนางรม
ต่อด้วยยำหอยนางรม80 บาท
ให้แต่เป็นกระปุกนี้เลยนะคะ
นี่เดี๋ยวนี้ให้ทั้งกระปุกเลยนะนี่เจ๊กำลังงัดนี่เดี๋ยวนี้ให้
นี่ค่ะ
ไปแล้ว
หอมเจียวให้น้องด้วย มาม่า ค่ะเอามาม่าทะเลหนึ่ง
นี่คอหมู คอหมูย่างคอหมูย่างนี่แซลมอนแซลมอนเนื้อสวยๆฉ่ำๆเลยนะ
จ้า มาม่าทะเลหนึ่ง
นี่มาดูยำมาม่ากันมีของมาม่าเลยนะ60 บาท จีนี่ควงกระมังเร็วมากนะครับ
ตะวันเจ๊ขอใส่นี่ให้ลูกค้าเพิ่มหน่อย
นี่เพิ่มปูอัดเข้าไปอีก
เท่าไหร่ของพี่220ค่ะ ต่อด้วยยำมาม่าอีกหนึ่งตำข้าวโพดไข่เค็มหนึ่งลูก
ยำมาม่ามาอีกแล้วตำข้าวโพดไข่เค็ม แซ่บทั้งตำทั้งยำนะร้านนี้
ขอตักมาม่าใส่ไปเลย
นี่ลูกค้ารับไปแล้วครับ ขอบคุณนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ นี่ยำนะมะนาวสดนะมะนาวสดนะบีบกันเห็นนะนี่
ค่ะว่าไง
วัตถุดิบนะแน่นเหมือนเดิมนะเราดูวัตถุดิบ
ครูขอผักโรยหน้าร้าน
นี่จัดแน่นจัดเต็มเหมือนเดิมนะครับ เห็นไหมจัดเต็ม เจ๊เราไม่ได้ลดของเลยนะครับ
ใส่จานค่ะตำข้าวโพดไข่เค็ม แล้วเดี๋ยวต่อด้วยตำป่าอีกหนึ่งค่ะ
ยัด ส่งของให้หน่อยแป๊บนึง นี่มาม่าทะเล 12
เอากี่อย่าง
เป็น
แซลมอนก็มีนะครับ
มาม่ารวมนะคะ
ยำทะเลนะ
ไปแล้วครับมีจุกๆลูกค้าเข้ามาเรื่อยๆนะครับ
ใส่ถุงนะ
มีครับ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ
ได้ค่ะใส่ข้าวโพดแล้วตอนนี้มียำมีเส้นรวมมิตรกับตำป่านะลูก จ้า
เดี๋ยวเรามาดูยำวุ้นเส้นกัน เมนูนี้เป็นเมนูสุดท้ายนะครับ อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับ เป็นกำลังใจกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมกด Subscribe ด้วยนะครับ ผ่านไปผ่านมาแวะหมู่หนุนนะครับร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ มะนาวสดแท้100%ครับ
ใช่เหรอ
ไปไหนพี่เว้นนะ
ไปไหนพี่เบนมันไปส่งให้มันไปนี่มันไปเอาการบ้านมัน
กด Subscribe กันเยอะๆนะเป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับช่องน้องใหม่นะ
ข้าวโพดไข่เค็มเหรอเจ๊ ใช่จ้ะ
นี่มือตำก็ตำเห็นไหม
ยำวุ้นเส้นค่ะ
นี่ยำวุ้นเส้นจุกๆเลย60 บาท
นะคะ
นี่ จุกๆเลยนะนี่
คู่กับตำป่าค่ะ
ปวดตำป่านะ ฝากกดไลค์กดติดตามช่องหนุ่มเมืองชล Channel ด้วยนะครับเดี๋ยวเราจะพามาอัปเดตร้านเจเปิ้ลให้ดูตลอดนะครับ นี่มาป้ายส้มๆนี่เลยนะนี่ป้ายนี้เลยครับ ร้านเปิ้ลยำแซ่บเวอร์มะนาวสดแท้100%ตลาดโต้รุ่งหน้าศาลชลบุรีนะครับ ขอบคุณสำหรับการรับชมและติดตามนะครับสวัสดีครับ